ก็สวัสดี ท่านสมาชิก Facebook Fanpage รายและ YouTube ผมทนายถาวรช่องถาวรLawyerวันนี้นะครับ ก็กลับมาพูดคุยกับ ท่านสมาชิกและเพื่อนพ้องน้องพี่เช่นเคยนะครับ แบบสบายๆนะครับ ช่วงเวลานี้ก็ เรื่องจะไปมาหาสู่หรือว่าติดต่อ กับญาติมิตร หรือว่าไปติดต่องานราชการอะไรต่างๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังแต่ละที่นะครับ จะเป็นหน่วยงานของเอกชนนะครับ ที่เราจะไป หรือจะเป็นร้านสะดวกซื้ออะไรต่างๆ ตรงนี้นะครับ เราก็ต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่ทางเจ้าของสถานที่เขา จัดเตรียมไว้ให้เรานะครับ เช่น ล้างมือด้วยเจล แล้วก็ คัดกรองนวัดอุณหภูมินะครับ เหล่านี้เป็นต้นนะครับ ทีนี้ เรื่องช่องของผมนะครับ ก็อาจจะมีปัญหานิดนึง ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับ ตอนนี้ก็มี ช่องถาวรLawyer เติมคำว่า apostrophe นะครับ อีกช่องหนึ่ง แล้วช่องถาวรLawyer เติม คำว่า S นะครับ ต่อท้ายอีกช่องหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ทราบว่าเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ รู้สึกจะว่ามีคนเข้ามาทำรายการอยู่ แต่ตอนนี้ ส่วนช่องของผมคำว่าถาวรLawyerนะครับ ก็ ไม่มี S ไม่มี apostrophe S ต่อท้ายนะครับ อันนี้อาจจะมีการผิดพลาดอะไรอย่างผมก็ยังไม่ทราบ พอมีช่องเหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ ผมก็ได้ยุติการออก อากาศไปนะครับ ประมาณเดือนเศษ แล้วที่ถัดมาอีกนะครับ ก็ อาจจะมีโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาเป็นจำนวนมากนะครับ ถามเรื่องการซื้อขายรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เรื่องราคารถอะไรต่างๆ เขาบอกว่าที่เป็นร้านค้าแล้วก็มีเบอร์นี้มีอยู่2เบอร์นะครับ อันนี้ผมก็ พยายามได้ตอบคำถามเลยว่าช่องของผมไม่ใช่เป็นร้านขายรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ และล่าสุดเมื่อวานที่แล้วก็มีเบอร์โทรเข้ามาอีกเช่นเดียวกัน ก็สอบถามเรื่องการขายรถ ซื้อรถสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับ อันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเบอร์โทรนี้ ไปปรากฏ ต่อสาธารณชนได้อย่างไรนะครับ ผมก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่าช่องของผมนั้นนะครับ ผม ทำเรื่องกฎหมายเพื่อจะพูดคุย และ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับ ทุกๆท่านนะครับที่มีปัญหาเดือดร้อน หรือจะปรึกษาหารือกันนะครับแบบญาติพี่น้อง นะครับ เหล่านี้ก็ได้ชี้แจงไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะกลับเข้ามาทำเช่นเคยส่วน2ช่องที่ว่า ตอนนี้ก็ได้ยุติออกรายการ ไปแล้วนะครับแล้วก็มี ปรากฏว่าคลิปของผมก็ไปอยู่ที่ช่อง ถาวรLawyer เอสอีกนะครับอันนี้ หากว่ามันเกิดการผิดพลาดนะครับขึ้นมาหรือว่ามีท่านใด ไปเปิดช่องที่คล้ายคลึงกันก็ขอความกรุณาท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอพูดคุยและทักทายกับท่านสมาชิกแต่เพียงเท่านี้